ฝ้านะคะเกิดจากเม็ดสีที่สร้างขึ้นมาผิดปกติ ถ้าเราแค่กำจัดฝ้าออกไปเนี่ยฝ้าก็หายเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ สาเหตุของการเกิดฝ้าหลักๆมี สี่ อย่างนะคะ หนึ่ง คือเซลล์สร้างเม็ดสีทำงานผิดปกติหรือทำงานมากเกินไปค่ะ สอง คือผิวนะคะมีความเสื่อมสภาพหรือผิวชราหรือที่เราเรียกว่า solar elastosis นะคะ สาม คือเส้นเลือดค่ะ และ สี่ คือพันธุกรรมค่ะ เซลล์สร้างเม็ดสีหรือเซลล์เมลาโนไซต์นะคะทำงานหรือผลิตเมลานินออกมาทำให้เกิดเป็นฝ้าอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะกำจัดเม็ดสีออกนะคะเลเซอร์ออก peeling ฝ้าออกนะคะ แต่ถ้าโรงงานผลิตเม็ดสีเนี่ยยังผลิตฝ้าออกมาตลอดเวลาก็จะทำให้เกิดฝ้าซ้ำได้ค่ะสองนะคะผิวที่เสื่อมสภาพหรือโดนทำลายจากแสงแดดหรือที่เราเรียกว่า solar elastosis นะคะ เนื่องจากผิวของเรานะคะ มีตั้งแต่ชั้น epidermis dermis นะคะ basement membrane เส้นเลือดแล้วก็คอลลาเจน เมื่อเราโดนสารมากระตุ้นให้ทำลายหมอขอเรียกก้อนนี้ว่า free radical นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยู วี อย่างที่หลายคนคุ้นเคยกันนะคะ เมื่อ free radical เนี่ยมาทำลายชั้นผิวหนังเหล่านี้ก็จะเกิดสาร biochemical ต่างๆนะคะ หรือสารชีวเคมีเนี่ยทำให้เกิดกระบวนการอักเสบ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเสื่อมสภาพแล้วก็โดนทำลายค่ะ เมื่อเซลล์เหล่านี้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ก็จะทำให้เกิดฝ้าแล้วก็ผิวหนังที่เสื่อมสภาพได้ค่ะ